สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มาเจอนักเรียนในชั่วโมงที่สองนะคะ ในวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหวังว่าเด็กๆยังจำชื่อคุณครูได้อีกใช่ไหมคะ คุณครูชื่อคุณครูกษมณ คงเจ้าพุกนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาต่อไป เรามา รับทราบจุดประสงค์กันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถบอกลักษณะของของเล่นของใช้ได้ สอง นักเรียนสามารถจำแนกของเล่นของใช้ได้ นะคะ อ้าว ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย อ้าว พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ้าว นักเรียนดูสิคะลูก บนโต๊ะนะคะ จะมีของมากมายเลยนะคะประเดี๋ยวเราจะมาแยกสิ่งของต่างๆที่อยู่บนโต๊ะกันนะคะ ว่าสิ่งของต่างๆเหล่านี้นะคะ จะเป็นของเล่นหรือว่าจะเป็นของใช้ แล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆนะคะ แต่ละอย่างจะใช้งานแตกต่างกันไปอย่างไร นะคะ อ้าว ดูนะคะ ที่ครูถืออยู่นะคะลูก อะไรคะ อ้าว เป็นตุ๊กตานะคะ เก่งมากนะคะ เก่งมากเลยนะคะตุ๊กตานักเรียนคิดว่านักเรียนทุกคนตอนที่เป็นนักเรียนเล็กๆอยู่นะคะ นักเรียนคงจะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครอง ซื้อให้นักเรียนได้มาเล่นกันเกือบทุกคนนะคะ ผู้ชายเด็กผู้ชายบางคนตอนเล็กๆก็อาจจะเอามาเล่นได้นะคะลูกแต่อาจจะโตขึ้น ผู้ชายก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นเด็กผู้หญิงบางทีอยู่ป หนึ่ง ป สอง แล้วก็ยังเอามาเล่นได้นะคะ เล่นแล้วเก็บเข้าที่เรียบร้อยนะคะลูกนะคะ เราต้องมีที่เก็บที่บ้านเรียบร้อยด้วยอาจจะใส่กล่องไว้ นะคะเอาชิ้นต่อไปนะคะ อ่า นะคะ อะไรคะ อ้าวเก่งมากเมตรนะคะลูกเมตรถ้าเกิดว่าหยิบออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ อยู่ในลักษณะนี้นะคะ เมตรตอนทุกวันนี้นะลูกทุกวันนี้เมตรเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะคะ หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าหน้ากากอนามัย เป็นสิ่งที่ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตอนนี้ระบาดกันทั่วประเทศเลยนะคะลูกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่กันตั้งแต่เด็กๆนะคะ บางทีน้องๆอนุบาลก็ยังใส่เริ่มใส่ได้แล้วเป็นการป้องกันเชื้อโรคได้ดีนะคะ เพราะถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ใส่และก็ไม่ใช้ จะทำให้เชื้อโรคเข้าทางปากแล้วก็จมูก นะคะ โควิด สิบเก้า อันนี้นะคะลูกจะเป็นโรคที่ติดต่อกันได้ง่ายนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากไปเที่ยวไหนก็อยู่บ้านนะลูกนะ อยู่บ้านให้เยอะๆไปเลย ให้เรียนออนไลน์ทางคุณครูทุกๆวิชานะคะ เราจะมีการเรียนการสอนทางออนไลน์กัน นะคะ อ่าต่อไปนะคะชิ้นต่อไปโอ้ ชิ้นนี้นะคะเด็กๆผู้ชาย จะชอบมากเลย นะคะจะชอบมากเลยอะไรคะเด็กๆโอ้เก่งมากค่ะนี่คือลูกฟุตบอลแต่นี่อาจจะเป็นลูกฟุตบอลยางนะคะลูกแต่ที่ว่าพี่โตๆเขาที่เขาใช้เตะก็จะเป็นลูกฟุตบอลที่ทำด้วยหนังอย่างดีลูกอาจจะโตกว่านี้แต่เราเด็กๆป หนึ่งนะคะอาจจะว่าใช้ลูกฟุตบอลเล็กๆเพื่อใช้ในการโยนเล่นกันนะคะระหว่างเพื่อนกลุ่มเล็กๆ สี่ห้า คนนะคะ แต่ว่าเวลาเอาลูกบอลแบบนี้ลูกมาทำด้วยยางเตะแล้วก็อย่าเตะแรงเกินไปนะคะมันอาจจะทำให้ฉีกขาดได้เพราะมันทำด้วยยางบางๆเองนะแต่ว่าไว้โยนเอ่ยนะคะรับส่งเล่นเกมโอเคได้นะคะอันนี้เป็นลูกฟุตบอลนะคะ อ้าวชิ้นต่อไป นะคะชิ้นต่อไป อ่าสวยไหมคะนักเรียน อ่าสวยไหมคะโอ้ชิ้นอันนี้ก็คือเป็นอะไรคะลูกโอ้เก่งมากค่ะหมวกนะคะลูกหมวกหมวกเป็นของเล่นหรือของใช้คะ โอ้ของใช้นะคะวิธีการใช้หมวกนะคะลูกเพื่อไว้ป้องกันแสงแดดนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะ ไม่ดูอ่าเห็นไหมคะอ่าครูสวยไหมคะลูกอ่าเห็นไหมยอตัวเองหน่อยนะคะหมวกนะคะไว้ป้องกันแสงแดดได้เวลาออกไปกลางแดดจ้านะคะเราต้องใช้หมวกหรือว่าถ้าไม่มีหมวกก็อาจจะเป็นร่มก็ได้ นะคะ อ่าชิ้นต่อไปนะคะ คราวนี้ ลูกเห็นหรือยังคะอืม อันนี้บางคนเห็นแล้วอาจจะโอ้คุณครูขาอันนี้เหมือนกับของเด็กเล่นเลยนะคะคุณลูกนะคะอันนี้เป็นของใช้ก็คือเป็นบัวรดน้ำเล็กๆไว้สำหรับเด็กๆเล็กๆนะคะลูกเพราะมันจะไม่หนักเวลาเราใส่น้ำเป็นของใช้ที่ใส่น้ำแล้วเอาไปรดน้ำต้นไม้ นะคะมันจะใช้ได้สำหรับเด็กเล็กๆแต่ว่าเกิดโตๆแล้วมันจะมีแล้วแต่ขนาดนะคะลูกขนาดโตกว่านี้ก็จะมีอีกนะคะแต่อันนี้มันเป็นขนาดเล็กน่ารักนะคะลูกน่ารักอีกแบบหนึ่ง อ่าคราวนี้ชิ้นต่อไปนะคะ นี่ นะคะ เป็นอะไรคะเด็กๆโอ้โห เก่งจังเลยนะคะเป็นกระดาษเช็ดชู่ กระดาษเช็ดชู่ก็จะเป็นของเล่นหรือของใช้คะของใช้ นะคะเป็นของใช้ใช้ทำความสะอาดนะคะเอามือสกปรกอาจจะว่าใช้กระดาษเช็ดชู่นะคะดึงมาเป็นละแผ่นนะคะเป็นแผ่นเลยดึงมาใช้ได้นะคะจะเป็นแผ่นเล็กๆบางๆนะคะไว้เช็ดหน้านะคะซับซับซับเหงื่อหรือว่าเช็ดมือนะคะอ่า อย่าลืมว่าในเมื่อเรามีกระดาษทิชชู่แล้วลูกถ้าเกิดว่าเราใช้ที่บ้านเราก็จะมีกล่องเล็กๆเห็นไหมคะ มันจะมีกล่องอยู่ด้วยเออมีกล่องอ่าเราก็อาจจะใส่ในกล่องกระดาษทิชชู่เห็นไหมลูกอ่ามีที่เก็บเรียบร้อยขี้ฝุ่นก็ไม่โดนนะคะเป็นการรักษาความสะอาดได้ดีนะคะกล่องกระดาษทิชชู่ก็จะเป็นของใช้อีกชนิดหนึ่งนะคะไว้ใส่กระดาษเช็ดชู่เห็นไหมแล้วก็ดึงออกมาใช้ดึงมาหนึ่งแผ่นเมื่อต้องการใช้นะคะ สามารถดึงได้เรื่อยๆเมื่อต้องการใช้อันนี้คือกล่องกระดาษทิชชู่พร้อมด้วยกระดาษเช็ดชู่ก็จะเป็นของใช้ นะคะ สิ่งต่อไปนะคะ วันนี้มีเยอะแยะเลยบนโต๊ะนะคะลูก นะคะมีเยอะแยะเลย อ้าว ดูสิ่งนี้นะคะ เอสิ่งนี้ตอนเช้าๆนักเรียนอาจจะเคยเห็นผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดื่มอะไรเอ่ยลูกเอาไปดื่มอะไรได้คะ พาไปดื่มกาแฟนะคะใส่กาแฟเพื่อเอาไว้ดื่มตอนเช้าเพราะฉะนั้นอ่าอันนี้ก็คือเป็นถ้วยกาแฟนะคะเป็นของใช้ประจำวันของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเลยละค่ะลูกนะคะใส่น้ำใส่กาแฟแล้วก็ดื่มตอนเช้าเช้าทำให้สดชื่นได้นะคะอันนี้ก็เป็นของใช้ นะคะวันนี้ครูมีเยอะแยะเลยนะคะลูกมีเยอะแยะเลย อ่าต่อไปนะคะ เด็กๆอาจจะว่าโอ้คืออะไรเอ่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นหุ่นนิ้วมือนะคะหุ่นนิ้วมือเวลาเด็กๆว่างๆนะคะเด็กๆอาจจะว่างเอาไว้เป็นไงลูกเล่านิทานเล่นเพื่อความสนุกกันนะคะคุณครูจะมีอยู่หลายตัวเห็นไหมเวลาเราไปใช้เราใส่มือสองข้างแล้วก็อาจจะเล่านิทานกันเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณน้องนะคะเราก็จะใช้ได้อันนี้ก็จะเป็นของเล่นนะคะของเล่นเด็กนะคะ เป็นไงเล่านิทานเล่นเพื่อความสนุกสนานนะคะ นะคะเป็นหุ่นนิ้วมือพาไปเล่นได้นะคะ อ่ามีอะไรอีกคะโอ้มีเยอะแยะเลยค่ะเด็กๆค่ะ อ้าวผ้าเช็ดหน้า นะคะผ้าเช็ดหน้าอาจจะมีหลายแบบนะคะลูกอ่ะอันนี้จะเป็นแบบนิ่มๆตรงนิดนึงนะคะอ่าเป็นหมีภูส่วนอันนี้ก็เป็น โดเรมอนนะคะอ่าผ้าเช็ดหน้านี้อ่าเป็นอะไรนะคะลูกของเล่นหรือของใช้คะ อืมของใช้เก่งมากเลยค่ะจะเป็นของใช้การใช้ผ้าเช็ดหน้าก็หนึ่งใช้สำหรับหนึ่งเช็ดนี้ได้นะล้างมือเสร็จนะคะมือเปียกนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอามาเช็ดมือล้างหน้าตอนเที่ยงนะคะแปรงฟันเสร็จล้างหน้าก่อนที่จะทาแป้งก็เอาผ้าเช็ดหน้ามา ซับหน้าซับเบาๆนะคะลูกซับเบาๆนะคะอันนี้คือประโยชน์ของผ้าเช็ดหน้าอย่าลืมนะเวลาโรงเรียนเปิดเทอมแล้วเด็กๆต้องมีทุกคนเลยนะคะสำหรับผ้าเช็ดหน้า นะคะ สิ่งที่ต่อไปที่ เด็กๆหรือว่านักเรียนขาดไม่ได้เลยก็คือ โอ้เป็นประโยชน์กับ นักเรียนมากเลยก็คือหนังสือนะคะหนังสือ เป็นของเล่นหรือของใช้คะ เก่งมากค่ะเป็นของใช้ อ่าลูกๆอยู่ป หนึ่งแล้วลูกต้องอ่านหนังสือได้นะคะอ่านออกเขียนได้ลายมือต้องสวยด้วยนะคะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อ่านได้นะคะอยู่บ้านก็เราก็อ่านได้อาจจะมีหนังสือนิทานอ่านเล่มนี้ก็เป็นเรื่องเหมียวเหมียวอยู่ไหนเอ่ยนะคะมันจะแบ่งเป็นเรื่องๆเลยนะคะลูกอ่านได้มีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ในเมื่อเรามีหนังสือแล้วเห็นไหมคะลูกเราก็ต้องมีที่เก็บให้เรียบร้อยนะคะอันนี้คือ อะไรคะลูก ตะกร้าเก่งจังเลยนะคะนี่คือเป็นตะกร้าเห็นไหมตะกร้าเป็นของใช้ นะคะเป็นของใช้ใช้สำหรับอะไรได้บ้างไหมใส่หนังสือไปอ่านตอนเที่ยงเที่ยงทานข้าวเสร็จใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์หยิบหนังสือขึ้นไปอ่านคุณครูก็จะวางตะกร้าตรงนี้ไว้ นะคะอาจจะเป็นหน้าห้องหน้าห้องเรียนนะคะหรือว่าหน้าห้องข้างนอกนะคะลูกก็เอาหยิบไปอ่านใช้ได้ นะคะ อ้าวนะคะสิ่งนะคะของใช้ของเล่นยังมีอีกมากมายนะคะลูกนะคะถ้าพูดไปก็โอเยอะมากเลยนะคะ อ้าวดินสอเป็นของเล่นหรือของใช้คะ อ๋อของใช้ นะคะว่าเขียนหนังสือลายมือก็จะสวยนะคะ มีดินสอแล้วต้องควบคู่ไปกับยางลบ นะคะยางลบไว้ลบเวลาเราเขียนหนังสือผิดนะคะเราก็ให้ลบได้ลายมือไม่สวยลบเขียนใหม่นะคะ อ้าวในเมื่อมียางลบแล้วมีดินสอแล้วอุปกรณ์อีกตัวนะลูกค้าเป็นของใช้ก็คือ กบเหลาเห็นไหมลูกกบไว้เหลาดินสอเวลาดินสอของลูก หักนะคะก็ไว้เหลาดินสอได้นะคะกบเหลาที่นักเรียนต้องมีทุกคนนะคะต่อไป นะคะอันนี้เป็นสี สีเทียนนะคะลูกเป็นสีเทียนนะคะสีเทียนเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เก่งมากก็เป็นของใช้ใช้สำหรับระบายสีนะคะวาดรูปเสร็จระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่าต่อไปอุปกรณ์ที่ลูกต้องใช้อยู่เป็นประจำนะคะ กล่องใส่ดินสอนะคะ ในกระเป๋านี้นะคะ ลูกกระเป๋าใส่ดินสอหรือกล่องใส่ดินสอเป็นของ เล่นหรือของใช้คะ โอ้ของใช้นะคะ มาดูว่าในกระเป๋าดินสอของนักเรียนมีอะไรบ้างคะ ก็คืออุปกรณ์การเรียนของลูกนะคะ เพราะกระเป๋าดินสอเราไว้ใส่อุปกรณ์การเรียนหาแท่งหนึ่ง กบเหลา นี่ยางลบน่ารักน่ารักนะคะ และก็มีดินสอนะคะ แล้วแต่ว่าคนก็จะมีกี่แท่งนะคะ นี้มีสามแท่ง นะคะ เราก็เก็บใช้เสร็จเก็บเรียบร้อย เก็บเข้าที่ ต้องใช้อีกนะคะลูกก็คือ สีน้ำนะคะ สีน้ำเวลาเรียนวิชาศิลปะนะคะ นักเรียนต้องใช้สีน้ำ เพราะนั้นสีน้ำเป็นของใช้นะคะ เป็นของใช้ มีสีน้ำแล้วลูกต้องมีอุปกรณ์ในการใช้สีน้ำควบคู่กันไปด้วย อ่า เช่นนะคะ พู่กันนะคะ พู่กัน และที่ขาดไม่ได้ก็คือจานสีนะคะ นี่เป็นของใช้หมดเลย จานสีก็ไว้ผสมสีนะคะ ไว้ผสมสีนะคะ ซึ่งมันจะเป็นหลุมอยู่ แล้วก็ผสมสีนะคะ มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ว่าเขาเตรียมมาให้แล้วกับสี น้ำ นะคะ ต่อไป อุปกรณ์ต่อไปนะคะ อ้าว อันนี้เห็นไหมคะลูก มันจะเป็นลูกบอลเล็กๆนะคะ เผื่อหนึ่ง ไว้เรียนเกี่ยวกับเรื่องสีได้ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นของใช้ได้นะคะ ใช้ไว้เล่าเรียน ใช้เรียนเกี่ยวกับเรื่องสีนะคะ เห็นไหมสี อะไรคะลูก สีเขียว สีเขียวนะคะ ลูกก็เป็นไงคะ อ่า เราก็เรียนได้อาจเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สีเขียวก็คือ กรีน สีเขียวนะคะ ส่วนสีชมพูก็คือ พิงค์นะคะ ไว้ใช้ในการเรียนได้นะคะ หรือว่าเป็นการนับจำนวนก็ได้ นะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ มันจะเป็นของเล่นด้วยนะคะ อ้าว อันนี้ก็จะเป็นของเล่นหรือของใช้คะลูก เป็นของเล่นนะคะ มันจะต่อมาจากตัวมาเล็ดนะคะ เราจะได้เรียงลำดับนะคะ ว่าสีอะไรเล็กสุด สีอะไรโตที่สุดนะคะ หรือว่าใหญ่ที่สุด มันก็จะมีให้เรา นะคะ อ้าว อุปกรณ์ต่อไปนะคะ คราวนี้ นะคะ ลูกมาโรงเรียนทุกวันนะคะ แต่งชุดนักเรียนมีเสื้อผ้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือถุงเท้า ถุงเท้าเป็นของเล่นหรือของใช้คะลูก ของใช้นะคะ ใช้ใส่มาโรงเรียนนะคะ เป็นอุปกรณ์การแต่งกายอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเราต้องแต่งกายให้เรียบร้อย อันนี้เป็นถุงเท้านักเรียนนะคะลูก แต่ถุงเท้าอีกแบบแบบนี้อาจจะว่าเออเราใส่ไว้เที่ยวได้ อ่าใส่ไว้เพื่อเล่นกีฬานะคะ แต่ว่าห้ามใส่มาโรงเรียนที่เป็นสีนะคะลูก แบบนี้เป็นของ ใส่มาโรงเรียนได้นะคะ เป็นกฎระเบียบต้องใช้สีนี้นะคะลูก อ้าว นะคะ คราวนี้ นะคะ คุณครูก็ได้แยกอุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะ ให้ลูกได้ทราบแล้วนะคะ เราก็ได้มาแยกสิ่งของต่างๆกันว่าสิ่งไหนที่เป็นของเล่นหรือว่าของใช้ นะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆนะคะ อ่าหวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจนะคะ หรือว่าเกิดว่าถ้าใครไม่เข้าใจลูกอาจจะว่าเออเปิดนะคะ ดูซ้ำอีกรอบก็ได้ เพราะอันนี้เป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ เสร็จปั๊บนะคะ คุณครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ อย่าลืมนะคะ เรียนเสร็จแล้วก็ทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะ ระบายสีก็ได้ เพราะใบงานของคุณครูก็มันจะเป็นมีระบายสีด้วยนะคะ เติมคำเขียนให้เรียบร้อยนะคะ ต้องตัวบรรจงเต็มบรรทัด นะคะอ้าวเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้คุณครูก็จะจบการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ เรื่องนะคะของเล่นนะคะ ของเล่นและของใช้นะคะ ซึ่งเราก็ได้แยกประเภทไปแล้วว่าอะไรเป็นของเล่นหรือของใช้ ซึ่งของเล่นและของใช้ก็จะเป็นของใกล้ๆตัวก่อนนะคะ ลูกเป็นของใกล้ๆตัวที่นักเรียนพบในชีวิตประจำวันนะคะ และบางอย่างก็นักเรียนก็สามารถใช้เวลามาโรงเรียนนะคะ ในการเรียนการสอนของลูกนะคะ เพราะนั้นวันนี้คุณครูก็ขอจบ เกี่ยวกับเรื่องของเล่นของใช้นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะลูกค่ะ สวัสดีค่ะ